คลิปการแก้ปัญหาผมร่วงจากทางบ้านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของคุณสุภาวรรณเตชะธนชื่นนะครับ ชื่อเล่นของคุณสุภาวรรณนะครับ ชื่อคุณตาล คุณตาลบอกว่ามีปัญหาผมร่วงมากๆนะครับ ไปหาคุณหมอทำมาทุกวิธีแล้วนะครับ แต่ก็ยังคงร่วงหนักเหมือนเดิม สางผมออกมาแต่ละทีเนี่ยผมเป็นกระจุกเลย จนโชคดีได้พบกับฮาวิล่าแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงลองไปฟังคุณสุภาวรรณดูนะครับ แล้วก็นิดนึงนะครับ ตรงขวดสีขาวๆของคุณสุภาวรรณตรงนี้เป็นขวดแพ็กเกจเก่าของฮาวิล่านะครับ แพ็กเกจใหม่ของเราเป็นสีเขียวแล้วครับลองไปฟังคุณตาลดูครับ
ชื่อสุภาวรรณเตชะธนะชื่นนะคะ วันนี้อยากมาแชร์ประสบการณ์หลังจากที่ได้ลองใช้แชมพูกับ hair tonic ของฮาวิล่าค่ะ เดิมอะค่ะตาลมีปัญหาเรื่องผมร่วง ร่วงแบบเยอะมากๆ คือสางผมแค่เนี้ย ผมก็ร่วงออกมาเป็นกระจุกแล้วแต่เนี้ยไม่มีเลยปลื้มมาก รู้สึกดีใจมาก เพราะว่าเคยถึงกระทั่งว่าไปหาหมอเพื่อที่จะปลูกผม หรือไปทำการฉีดเซรั่มเพื่อแบบกระตุ้นรากผม ก็ทำมาทุกวิธีแล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีวิธีไหนเลยที่ทำให้ผมตันขึ้นหรือว่าดีขึ้น ยังคงร่วงหนักเหมือนเดิม แต่พอตันได้มาเจอฮาวิล่าค่ะ เหมือนโชคดีเหมือนโชคเข้าข้างตาลเพราะเมื่อก่อนตาลไม่เคยปล่อยผมได้แบบนี้ เป็นคนไม่มั่นใจเพราะผมบางมาก แต่ทุกวันนี้กล้าปล่อยผม ผมหนาขึ้น ลูกผมเยอะขึ้น รู้สึก happy รู้สึกรักฮาวิล่ามากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้
ฮาวิลาฮาวิลา ผมจะอยู่เคียงข้างคุณ